สวัสดีครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้ครับผม วันนี้เอาของขึ้นโคราชอีกแล้วครับ ตอนนี้อยู่ก่อนขึ้นเขาปักครับผม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักตี 4 ได้ครับผม อากาศช่วงกำลังจะขึ้นเขาปักนะครับ มื้อนี้รถบรรทุกบ่ค่อยมีจอดนอนหลายปานใดครับผม วันนี้จัดมาซะหนักเลยครับผม เต็มคันเลยมื้อนี้ บรรยากาศช่วงประมาณตี 4 โอ้ ลมแฮงครับผม มื้อนี้ลมแฮง ลมหนาวด้วย จอดเช็คเบิ่งรถอยู่นะครับ บรรยากาศหนาวๆ เช็ครถ เช็คแล้วออกเดินทางต่อครับผม ลมแฮงครับมื้อนี้ลมแฮง เดี๋ยวได้ดันเขาแล้วครับ มื้อนี้ใส่มาหนักด้วย บรรยากาศอยู่เขานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบคลิปไปส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ